สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ส่งกำลังใจให้เก๋ ชลลดา หลังแอดมิทเข้ารพ.กะทันหัน พร้อมเตือนหลายคนอย่ามองข้ามอาการปวดหัว เรียกได้ว่าเป็นดาราภาพยนตร์ นางแบบและพิธีกร อย่างเก๋ ชลลดา ร่วมถึงประธานมูลนิธิ The Voice เสียงจากเรา ซึ่งเจ้าตัวต้องเข้าแอดมิทด่วนที่โรงพยาบาล ด้วยอาการปวดหัวอย่างรุนแรง ก่อนตรวจพบว่าเป็นโรคเยื่อบุสมองอักเสบ เชื้อไวรัสเริมขึ้นสมอง โดยต้องให้ยาฆ่าเชื้อผ่านสายน้ำเกลือไปอีก 7 วัน โดยล่าสุดได้โพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า แค่อยากมาบอกทุกคนว่ายังสบายดีนะคะ เก๋มา รพ.ด้วยอาการปวดศีรษะรุนแรงมาก จนก้มคอไม่ได้ และมีไข้ หลังจากเก๋ลง story เมื่อวานขำๆตัวเองว่า จุดจบสายแข็ง สรุปน็อกเพราะไมเกรนและเป็นไข้ เลยต้องแอดมิทเมื่อวานนี้ ถือเป็นการป่วยเข้า รพ.แอดมิทในรอบ 10 ปีเลยค่ะ ทุกคนเขียนหาเก๋หมดเลยที่เห็น story เลยขอมาเล่าตรงนี้แทนนะคะ สรุปผลตรวจทุกอย่างออกแล้ว ทั้งตรวจเลือด และเจาะน้ำไขสันหลังไปตรวจ ขอบคุณคุณหมอยุวดี เจ้าของค่าย และคุณหมอถนอมศักดิ์ เฉพาะทางติดเชื้อ หาสาเหตุจนเจอ ไม่ใช่ไมเกรนที่เก๋เคยเป็น แต่เป็นโรคเยื่อบุสมองอักเสบ เชื้อไวรัสเริมขึ้นสมองค่ะ ทั้งภาวะ premenopause ก่อนวัยทอง ที่อาจทำให้เก๋พักผ่อนไม่เพียงพอ และ sensitive กับความเครียดโดยไม่รู้ตัว เพราะเอาจริง เก๋ก็ห่วง @The Voice Foundation ทุกภารกิจช่วงนี้เลยค่ะ ทั้งภัยพิบัติ อุทกภัย น้ำท่วม และภัยสงคราม เสพข่าวทุกวันก็กังวลไปหมด ใจเก๋ว่าไหวอยู่แต่เส้นเลือดในสมองคงไม่ไหว ดีที่รู้ตัวละ ยกเลิกงานทันในวันที่ 28 กรกฎาคม และข่าวร้ายนิด เก๋ขออภัยที่ต้องยกเลิกทุกนัด และเลื่อนงานไปก่อนถึงวันที่ 6 สิงหาคมนะคะ เพราะโรคเยื่อบุสมองอักเสบที่เป็น ต้องให้ยาฆ่าเชื้อผ่านสายน้ำเกลือไปอีก 7 วัน แปลว่าเก๋จะออกจาก รพ.ได้วันที่ 6 สิงหาคมเลยค่ะ ขออภัยมา ณ ที่นี้เลย พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ ไม่เป็นไรร้ายแล้ว แค่เพียงต้องให้ยาฆ่าเชื้อต่อเนื่องเท่านั้น ขอบคุณทุกข้อความที่ DM มานะคะ รักและชื่นใจทุกคนเลย ยามป่วยไข้ ทุกกำลังใจสำคัญเลยจริงๆ ขอบคุณทุกกระเช้าที่มาเร็วมาก ขอบคุณนะ เดี๋ยวก็หายแล้วนะ รุ่นอึดนะคะ ขอให้ความรู้ในโรคนี้นิด เริมขึ้นสมอง Herpes Encephalitis ภาวะรุนแรงที่ HSV เข้าไปในสมอง อาจทำให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบจากไวรัส มีอาการปวดหัวรุนแรง มีไข้ สับสน ชัก หรือหมดสติ ต้องรีบรักษาด้วยยาต้านไวรัส เช่น เอซิโคลเวียร์ อย่างรวดเร็ว วัคซีนและการป้องกัน ยังไม่มีวัคซีนสำหรับเริมโดยตรงในไทย วัคซีนงูสวัด Shingles หรือ Zoster Vaccine ใช้ป้องกันไวรัสอีกตัวหนึ่งชื่อวัคซีน VZV คนละชนิดกับ HSV แต่บางกรณีที่เคยมีเชื้อ HSV ซ่อนอยู่ วัคซีนอาจกระตุ้นภูมิได้บางส่วน แต่ไม่ใช่การรักษาโดยตรงค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ